อ้าวใครยังไม่มีที่ไม่มีทางเข้ามาดูกันเลขเข้ามาดูเลยมีจริงๆครับที่ดินตารางวาหนึ่งอะนะเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทอ่าดูสิมีเสาไฟฟ้าให้แรงสูงมีแรงต่ำมีแล้วถนนติดคอนกรีตเลยนะตารางวาละเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทอ่าดูดิข้างหลังดูก่อนดูเพื่อนบ้านเห็นไหมเพื่อนบ้านรอบด้านเลยนะครับนี่ดูภูเขารอบด้านมีจริงๆนะแล้วที่สำคัญนะติดคอนกรีตเลยที่เนี่ยปรับถมไม่เรียบร้อยแล้วเกือบเท่าถนนเลยนี่ดูฝั่งนู้นก่อนอ่านี่นี่นี่ภูเขารอบด้านเลยแล้วแถมที่
ผมชื่อบอสครับผม
สวัสดีครับคุณบอสอ้าว
สวัสดีครับพี่บอยครับ
นี่คุณบอสที่ดินเนี่ยโอ้โห เขาเรียกว่าวิวหลักล้านใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
แต่ราคาหลักแสนใช่ไหม
ใช่ครับผม
คุณบอสเดี๋ยวคุณบอสตามมาตรงนี้นิดนึงมายืนตรงใกล้ๆธงแปลงเอหน่อยเผื่อได้ตัวเลขจากคุณบอสนี่
ครับผม ครับผม ครับ
คุณบอสดูรถให้ผมด้วยนะ
ครับผม
ถามกันนะคุณบอสนะโอ้โหหกร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยคนขอบคุณมากใครเข้ามานะครับเตรียมจดเบอร์นะเดี๋ยวอ่าเขาเรียกว่าแคปหน้าจอให้ดีเดี๋ยวผมจะให้คุณบอสเนี่ยชูป้ายเบอร์ให้ดูเลยคุณบอสตารางวาละเท่าไหร่นะ
เก้าร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
ท่านผู้ชมคุดแดงหรือเปล่าครับ
คุดแดงแน่นอนครับ
อ่าท่านผู้ชมฟังไม่ผิดฟังไม่เพี้ยนนะนี่ดูก่อนไฟฟ้ามีคุณบอสมีไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ มีไฟฟ้าครับ
แรงสูงมี
แรงสูงแรงต่ำมีหมดครับ
สายอินเทอร์เน็ต
มีครับผม
สัญญาณมือถือ
มีครับ
ติดถนนคอนกรีตด้วย
ใช่ครับผม
อ่าแล้วอย่างที่บอกเป็นโฉนดคุดแดงที่สำคัญอยู่ในชุมชนเลย
ใช่ครับผม
แล้วที่เราเนี่ยถมเนี่ยเกือบเท่าถนนแล้ว
ใช่ครับ
อ่าเปิดการขายนี่โครงการนี้กี่แปลงคุณบอสครับ
มีทั้งหมดสี่แปลงครับผม
ตอนนี้เหลือแค่ครึ่งครึ่งเดียว
ครับผม
มีคนจองไปแล้ว
ครับผม
ตารางวาละเก้าร้อยยี่สิบห้าบาท
ครับผม
แปลงหนึ่งกี่ตารางวาครับ
แปลงหนึ่งสองงานสองร้อยตารางวาครับ
ถามเลยใช้เงินเท่าไหร่
แสนเก้าครับ
ท่านผู้ชม หูผึ่งไปพร้อมผมตาโตไปพร้อมผมเลยนะแค่แสนเก้าเป็นเจ้าของได้เลยแต่ผมยังไม่ถามนะอยู่จังหวัดอะไรนะครับคุณบอสยกตัวอย่างนิดนึงนะครับป้ายข้างหลังคุณบอสนี่เขียนว่า A ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ยังว่างนะ
ครับผม
ที่คุณบอสเขียนเนี่ยเนี่ยแปลง A เนี่ยไปถึงธงข้างหลังนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับถึงข้างหลัง
นั่นคือความลึก
ครับผม
แล้วมาสุดตรงไหนครับ
ถึงธงนี้ครับ
นู่น ธงที่สอง
ใช่ครับ
นั่นแหละสองร้อยตารางวาหนึ่งแสนเก้าหมื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช้เงินจองเยอะไหม
สองหมื่นบาทครับ
สองหมื่นบาทเป็นเจ้าของได้เลยเป็นเจ้าของวิวอย่างนี้ได้เลย
ครับผม ใช่ครับ
ไกลกรุงเทพไหมคุณบอสตรงนี้
ใกล้กรุงเทพมากครับ
ไม่ไกลมาก
ครับผม
ถามเลยตรงนี้อยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ท่านผู้ชมเลาขวัญไม่กันดารอย่างที่ท่านคิดเลาขวัญไม่ไกลอย่างที่ท่านคิดมันอยู่ติดสุพรรณใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อยู่ติดอู่ทองสุพรรณเลย
ใช่ครับผม
อุ้ยภูเขาล้อมด้านเลยนี่
ใช่ครับ
อ่านี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยขอเบอร์แกให้ดูก่อนเดินชมกันไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนี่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 ให้ดูภูเขาอันนู้นก่อนนะครับคุณบอสแถวเนี้ยเพื่อนบ้านเนี่ยระหว่างทางเข้ามาเนี่ยเยอะเยอะมากไหม
โอ้มามาตลอดทางเลยครับ มีเพื่อนบ้านตลอดทางครับผม
ไม่เงียบเหงา
ใช่ครับ
เสาไฟฟ้านี่มากันพึบพับเหมือนกัน
ใช่ครับผม
เอฟ ซี ถามมาทันทีเลยว่าน้ำท่วมไหมอ่ะ
ไม่ท่วมครับผม
ไม่ท่วมนะ
ครับผม
อย่างอย่างอย่างเขาเรียกว่าอย่างกันนี้กันนั้นเลยคุณบอสครับขึ้นต้นมาเนี่ยขอเบอร์ก่อนเลยท่านผู้ชม
ครับผม
แต่คุณบอสอย่าเพิ่งบอกครับอย่าเพิ่งบอกนี่หายากนะมันถูกคุณคุณบอสมันถูก
ครับ ครับ
เอฟ ซี ท่านผู้ชมมันถูก ใช้เงินแค่แสนเก้าเป็นเจ้าของได้ถึงครึ่งไร่เอาง่ายๆเลยแล้วเพื่อนบ้านตรงนู้นเต็มไปหมดก่อนที่จะเดินไปชมนะท่านผู้ชมนะผมจะถามเบอร์แกเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์ท่านผู้ชมฝากพิมพ์มาหน่อยนะครับพิมพ์มาเนี่ยเดี๋ยวฟังมาตอนเนี้ยใครชมแอปสีดำกับพิมพ์แอปสีดำใครชมแอปสีฟ้าก็พิมพ์แอปสีฟ้าแล้วใครพิมพ์มาก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตแล้วกันผมบอยเศรษฐีราชอวยพรเลยนะ นี่คุณบอส
ครับผม
เบอร์คุณบอสเบอร์อะไร
นี่ครับ ศูนย์แปดเก้า สองหกสอง สองแปดสองสอง ครับ
อีกสักรอบสิครับ
ศูนย์แปดเก้า สองหกสอง สองแปดสองสอง ครับ
ท่านผู้ชมผมยังไม่เปลี่ยนมุมแน่นอนถ้าใครยังไม่พิมพ์มาเดี๋ยวไปเดินชมกันอย่างละเอียดเลยโคตรสวยเลยนะครับศูนย์แปดเก้าอ่าสองหกสอง สองแปดสองสองเบอร์บนเป็นทั้งเบอร์โทร เป็นทั้งเบอร์ไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าศูนย์แปดเก้า สองหกสอง สองแปดสองสองนี่แคปหน้าจอไว้เลยนี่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 พิมพ์มานิดนึงนะครับพิมพ์มาหน่อยนึง ใช้เงิน สองหมื่น บาทจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับคุณบอสอย่างนี้ให้เวลานานไหมในการจองถึงจะมาโอนกัน
โอนสิ้นเดือนนี้เลยครับ
เดือนนี้เลย
ใช่ครับ
เอาง่ายๆเลยว่ามาวาง สองหมื่น ทำสัญญาไหม
ครับทำสัญญาครับผม
แปลว่าใครก็โกงกันไม่ได้
ใช่ครับ
อ่าวาง สองหมื่น ปุ๊บแล้วนัดไปโอนกันสิ้นเดือนนี้ได้เลยนะครับที่เบอร์เนี่ยนะโทรมานะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ศูนย์แปดเก้า สองหกสอง สองแปดสองสอง
ครับผม
ถูกนะฮะ อ่าท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวจะให้คุณบอสพาเดินชมเลย
ครับผม
คุณบอสเดี๋ยวสัมภาษณ์แปลง เอ หน่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูก่อน
ครับ
คุณบอสอย่างนี้คนมาเนี่ยมันใกล้อะไรบ้าง
อยู่ตรงนี้อยู่ในในชุมชนหนองไก่เหลืองครับ จะใกล้กับวัดหนองไก่เหลืองครับ
ไว้อ่าใกล้กับวัดหนองไก่เหลือง
ครับผม
เลาขวัญ
ครับผม
กาญจนบุรี
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมลองพิมพ์มาหน่อยห้าร้อยกว่าคนตอนนี้ที่ชมนะใกล้กับวัดหนองไก่เหลือง เลาขวัญกาญจนบุรีมันอยู่ติดสุพรรณมาได้ทุกวันไหมครับ
มาได้ทุกวันเลยครับ
อ่าโทรมาเถอะเดี๋ยว add ลง add ไลน์กันพี่กงพิกัดเดี๋ยวโชว์ให้ชมกันเลยคุณบอสถามนิดนึงแปลง เอ นี่ผมอยากจะได้ยังเลยนี่นี่นี่มาติดถนนกี่ด้าน
ครับ สองด้านครับ แปลงนี้ติดถนนสองด้าน มีด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าที่เป็นถนนคอนกรีตครับ
ด้านข้างตรงไหนเนี่ย
อ่า ตรงนี้ครับ นี่ด้านข้างเลยครับ
อ่าสาธารณะ
เป็นสาธารณประโยชน์ครับ
อ่าแล้วก็ติดถนนตรงคอนกรีตนี่เลย
ติดคอนกรีตนี้ด้วยครับ
นี่ก็สาธารณะ
ใช่ครับ
แปลว่าแปลง เอ เนี่ยยังว่าง
ใช่ครับ
สมมุติผมเป็นคนซื้อผมอยากได้แต่ผมอยู่ไกลผมมาไม่ทันผมโอนจองเลยได้ไหม
เออคืออยากให้ลูกค้ามาดูที่ก่อนแล้วก็ค่อยโอนจองครับผม
มาดูมาสัมผัส
ใช่ครับ มาสัมผัสบรรยากาศจริงว่าเออชอบชอบหรือเปล่า
อ่ะคุณวัดเราพูดกันไปเดี๋ยวเราก็หาว่าเราเนี่ยเชียร์กันเอง
ครับ
ชมกันเองใครชอบข้างหลังคุณบอสมั่งแปลง
ครับ
เอ ใครชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยเดี๋ยวรถมาหลบรถกันก่อนเนี่ยใครชอบฝากพิมพ์มาหน่อยแปลงนี้นะครับขอหัวใจรัวๆสักคนละสามดวงหน่อยอ่าเดี๋ยวให้รถมาเลยครับอ่าใครชอบฝากพิมพ์มาเลยพิมพ์ว่าชอบมาเนี่ยฮะใครชอบฝากพิมพ์มาเลย เดี๋ยวให้รถไปก่อนอ้าวอย่างสวยเลยคุณบอสผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าน้ำไม่ท่วม
เลยครับ ประวัติย้อนหลังลองไปสอบสอบถามได้เลยครับน้ำไม่ท่วมครับแถวนี้
ถามชาวบ้านได้เลย
ใช่ครับ
มาจากกรุงเทพถามหน่อยมันมาทางไหนเนี่ย
ถ้ามาถ้ามาทางมาทางเวสเกตครับผม
มันมันเซ็นทรัลเวสเกตเหรอ
ใช่ครับ
มาทางเขาเรียกว่าบางบัวทองก็ได้
ใช่ครับ
สามสี่ศูนย์ก็ได้
ได้ครับผม
นครปฐมก็ได้
ได้ครับ
มาได้หลากหลายเส้นทางเลย
ครับผม
นะครับอยู่ที่ท่านว่าจะมาตรงไหน
ใช่ครับ
นี่ เอฟ ซี บางคนเข้ามาบอกกันเลยตารางวาหนึ่งเนี่ยนะเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทขั้นต่ำแกขายอยู่เนี่ย ไร่หนึ่งเขาเรียกไม่ใช่ไร่หนึ่งดิแปลงหนึ่งเนี่ยครึ่งไร่สองร้อยตารางวาแสนเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าค่าโอนถามแล้วไม่ต้องออกนะ
ครับออกให้หมดเลยครับ
ก็ ชัวร์นะคุณบอสนะ
ชัวร์ครับผม
ไม่กลับคำพูดนะครับ
ไม่กลับครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันคุณบอสครับก่อนจะเดินคุณบอสยืนอยู่ตรงนั้นก่อนคุณบอสคนเริ่มมาจองไปแล้วเนี่ยครึ่งทางละก็เหลือแค่สองแปลงอ่ามีแค่สี่แปลงเท่านั้นโครงการนี้ ท่านผู้ชมใครเห็นบ้านเพื่อนบ้านบ้างใครเห็นพิมพ์มาหน่อยนู่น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 มองไปสุดสายตาเนี่ยติดแปลงดีเลยมี A B C D มีอยู่สี่แปลง แปลงดีเนี่ยติดเพื่อนบ้านอ่าใครเห็นพิมพ์มานิดนึงว่าเห็นผมจะเช็คสายตาอะไร
เป็นประปาหมู่บ้านครับนี่ครับเห็นท่ออยู่มีแนวท่ออยู่
ผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับทุกแปลงมี
ไม่โกหกไม่มั่ว
ไม่ไม่โกหกไม่มั่วครับมีท่อให้ดูเลยครับ
มาชมได้เลย
ใช่ครับ
ไฟฟ้าท่านผู้ชมผมให้ดูอีกรอบหนึ่งไฟฟ้าก็มีแล้วทีนี้ที่ผมให้คุณบอสยืนอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวเรามาชมข้างบนกันก่อนเอ้ยขอโทษให้คุณบอสชมยืนอยู่ข้างบนเรามาเดินข้างล่างกันเห็นไหมมีวิวภูเขารอบด้านเลยผมจะให้ดูนี่มันไม่ได้ต่ำเลยคุณบอสสักคืบหนึ่งได้ไหมหรือสองคืบ
น่าจะประมาณคืบหนึ่งได้ครับ
ต่ำกว่าถนนหนึ่งคืบท่านผู้ชม
ครับประมาณ
ให้ให้ฟุตหนึ่งเลยอะ
ครับ
ต่ำกว่าถนนคอนกรีตหนึ่งฟุต
ครับ
แสดงว่าใครมาอยู่เนี่ยไม่ต้องถมที่ถมเฉพาะตรงที่ปลูกบ้านได้
ครับผมใช่ครับ
ขโมยเยอะไหมแถวนี้คุณบอส
ครับ
มีมีขโมยไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าโอ้โหท่านผู้ชมนี่ให้คุณบอสแกยืนเป็นนายแบบให้ผมก่อนท่านผู้ชมเห็นภูเขาข้างหลังคุณบอสไหมเห็นภูเขาไหมฮะนี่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 มองไปไกลๆมีภูเขาเลยนะครับภูเขานี่เขาเรียกว่าสูงเด่นเลยใครเห็นบ้างอ่าสบายสบายสวยๆเลย คุณบอสออกไปเนี่ยมันมีร้านสะดวกซื้อหลายร้านไหมอะ
มันก็จะมีต้องเอ่อออกไปทางหนองประดู่ก็ได้ครับออกไปทางอู่ทองก็ได้ก็จะมีร้านของชาวบ้านอยู่
มีตลอดทาง
ครับมีอยู่เรื่อยๆครับ
อ่าไม่เขาเรียกว่าไม่อดไม่อยากแน่นอน
ครับ ครับผม
ไกลโรงพยาบาลไหมไกลเซเว่นไหมถามตรงๆอย่างนี้เลย
เซเว่นอาจจะต้องออกไปไกลสักหน่อยครับ
สัก
โรโรงพยาบาลก็อยู่ตรงใกล้น่าจะอยู่ใกล้ๆอบตครับหนองประดู่
ห้า อ่า อนามัยมี
ครับ
โรงพยาบาลมีร้านสะดวกซื้อไม่ไกลมาก
ครับ ครับ
นะครับอาจจะ ห้าหก กิโลประมาณนี้แต่โชห่วยชาวบ้านนี่พึบพับพึบพับเลย
ครับ ครับ
สี่ร้อยกว่าคนที่ชมแอปดำนี่ใครชอบนะโอ้โหผมว่าคุ้มนะแปลงนี้นะแปลง เอ นี่เชียร์แปลงนี้เป็นพิเศษเลยนะเพราะว่ามันติดถนนสองด้านเอ้คุณบอสเดี๋ยวผมถามนิดนึง
ครับ
คุณบอสมั่นใจแค่ไหนว่าอยู่แถวแถวนี้ไม่เปี่ยว
ไม่เปี่ยวแน่นอนครับมีเพื่อนบ้านครับเพื่อนบ้านอยู่
เดินไปดู
รอบๆนี้ครับ
เดินไปดูเพื่อนบ้านกันเดินช้าๆนิดนึงนะครับนี่ท่านผู้ชมเบอร์บนก็ศูนย์
ครับผม
แปด เก้า สอง หก สอง สอง แปด สอง สองหรือจะโทรเบอร์ล่างเบอร์คุณแยมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ แต่ถ้าใครโทรมาตอนนี้โทรหาคุณบอสได้เลยเพราะคุณบอสเอาโทรศัพท์คุณแยมมา
ครับผม
อ่าชัวร์ชัวร์เป็นเบอร์ไลน์ทั้งสองเบอร์เลย
อ่า
สัญญาณมือถือชัดไหมคุณคุณบอสฮะ
ชัดครับผม
แจ๋วเลย
ห้าจี ครับ
ห้าจี แจ่มเลย
ใช่ครับ
ไม่งั้นผมไลฟ์สดไม่ได้
ครับ
มี เอฟ ซี ถามว่าห่างจากกรุงเทพหรือเซ็นทรัลเวสเกตที่คุณบอสบอกกี่กิโล
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับ
สองชั่วโมงถึงนี่เลย
ครับผม
อ่ะเดินไปเรื่อยๆกันนั่นนะครับเนี่ยเนี่ยผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะเพื่อนบ้านไม่ใช่ไม่มีนะครับ ไอ้คุณบอสท่ออะไรฟ้าๆเนี่ย
อันนี้คือท่อประปาหมู่บ้านครับ
ไม่ใช่ว่าเอามาปักกั้นเขตนะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นท่อประปาหมู่บ้านจริงๆเลยครับ
ท่อประปา ไหลแรงไม่ถามอีกรอบนึง
ก็ไหลแรงพอสมควรครับ
คือง่ายๆเลยไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำประปา
ไม่ต้องกลัวครับ มีแน่นอนครับผม
ไหลแรงเลย แล้วถามอีกข้างหลังคุณภูเขาเนี่ยคุณบอส
ครับ
น้ำป่ามีไหมอ่ะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มี
ครับ ไม่มีครับ
นอกจากฝนตกน้ำไม่ท่วมแล้วน้ำป่าภูเขาลูกข้างหลังก็ไม่มา
ครับ ไม่มาครับ
อ้าวอย่างเงี้ยก็อุ่นใจเลยนะครับสบายสบายเลยเอ้คุณบอสผมถามนิดนึงซื้อที่กับคุณบอสเนี่ยชื่อโครงการอะไรนะ
ชื่อโครงการเอี่ยมสุขครับ
เอี่ยมสุข
ครับผม
ที่ดินเอี่ยมสุข
ใช่ครับ
โครงการที่เท่าไหร่แล้วล่ะเนี่ย
โครงการที่สิบเอ็ดแล้วครับ
สิบเอ็ดแล้ว
ครับผม
โอ้โหผ่านมาสิบโครงการแล้ว
ครับผม
ถ้าจะโกงเนี่ยโกงมาตั้งแต่โครงการที่หนึ่งแล้ว
ครับผม
ไม่ปล่อยรอดมาถึงสิบเอ็ดโครงการเพราะฉะนั้นการันตีได้
ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าผมมันบอกเป็นคนอ่าผมเป็นคนซื้อคุณบอส ผมไม่เชื่อล่ะเข้าไปสืบในสื่อออนไลน์ได้ไหม
ได้เลยครับ มีเพจครับ Facebook
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเอี่ยมสุขแลนด์ครับ
ท่านผู้ชมเขาบอกคุณบอสเนี่ยเขาบอกเขามีสื่อนะชื่อเอี่ยมสุขแลนด์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เอี่ยมสุขแลนด์นี่เขาไปกดดูหน่อยที่ไปกดติดตามที่ว่ามีจริงๆมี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 เพจที่จริงไหม
ครับ
แล้วก็หลอกลวงไหมเผื่อเจอที่ดินสวยๆได้สบายสบายเลย
ครับ ครับผม
นี่เชียร์เลยโปรโมทให้เลยนะครับเอ๊ะผมถามคุณบอสบางคนก็เข้ามาชมนะนี่เราไปตรงป้ายตรง B กันดีกว่าอ่า
ครับผม
B นี่มีคนจองยัง
บีมีคนจองแล้วครับ
B มีคนจองแล้ว โอ้โหอิจฉาจังเลยแต่
ครับ
A นี่ยังอยู่
เอยังอยู่ครับ เอยังอยู่
อ่าท่านผู้ชมลองดูแล้วกันนี่คือ A นะครับนี่ไปเดินดูเรื่อยๆ
ครับผม
ถ้าอย่างเงี้ยคุณบอสครับ อย่างที่ถามนะ
ครับ
สมมุติว่าบางคนเขาจะเอามาเนี่ยเขาอยากได้แปลงสักประมาณหนึ่งไร่เนี่ยมีไหม
หนึ่งไร่ก็จะเป็น C กับ D ครับ
เหลืออยู่แค่นั้นแล้วหมดแล้ว
ใช่ครับ ถ้าเป็นหนึ่งไร่ติด
มัน มันเอาเขาเรียกว่ามันแปลงละสองร้อยตารางวาแต่บังเอิญมันตอนเนี้ยมันมีสองร้อยตารางวาติดกันอยู่สองผืน
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนึ่งไร่รวมเป็นเงินเท่าไหร่
หนึ่งไร่สามแสนแปดเท่านั้นครับ
อ่าแต่ที่เราแบ่งขายคือสองร้อยตารางวา
ใช่ครับ
แสนเก้า
ใช่ครับ
อันนี้คุ้มกว่า
ครับผม
อยากได้หนึ่งไร่ก็คูณสองเข้าไป
ใช่ครับ
อ้าวค่าโอนคุณบอสมั่นใจแล้วไม่หักหลังผมไม่หักหลังผู้ซื้อทีหลังว่ามาคิดค่าโอนจากผู้ซื้อไม่มีนะ
ไม่มีครับ ฟรีโอน ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างครับ
ไม่ต้องเสียอะไรแล้ว
ไม่ต้องเสียอะไรครับแสนเก้าคือจบเลยในวันโอน
อ่านี่ เอฟ ซี และ เอฟ ซี ดำเพิ่งเข้ามานะผมอยู่กับคุณบอสเขาอยู่ที่ตำบลตำบลอะไรนะ
เออมีตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ตำบลหนองประดู
ครับ
อำเภอเลาขวัญ
ครับ
กาญจนบุรีโอ้มีไปรษณีย์ผ่านด้วยขอบคุณพี่ไปรษณีย์ที่เป็นนายแบบให้เรานะครับ หนองประดู่เลาขวัญกาญจนบุรีอ่าไม่ไกลมากคุดสีอะไร
โฉนดคุดแดงครับผม
หันป้ายนิดนึงครับ ข้างหลังนี่
นี่ครับ
อ่าโฉนดคุดแดงแดงตรงๆไม่ได้แดงมั่วๆไม่ได้แดงย้อมสีไม่ได้แดงย้อมแมวนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับผม
ซื้อแล้วได้สบายๆเลย
ครับ
เอฟ ซี ถามว่าที่ดินเอี่ยมสุขเนี่ยแปลงเนี้ยสดหรือผ่อน
แปลงนี้สดครับผม
สด
ครับผม
กดติดตามไว้อนาคตเดี๋ยวก็มีผ่อนมาเรื่อยๆอ่าเพราะฉะนั้นอย่าพลาดมีคนโทรมาด้วยเหรอฮะ
ครับ ครับผม
อ้าวเดี๋ยวค่อยรับคุณคุณคุณบอสครับนี่นี่เดี๋ยวค่อยรับไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวจะโทรมาอีกเพียบเลยนะครับ
ครับผม
หันหน้ามาทางผมทิศอะไร
หันหน้ามาทางนี้ทิศเหนือครับ
ทิศเหนือโอ้โหสบายเลยทิศฮวงจุ้ยเลยนะครับเหนือกว่าผู้อื่นไม่ตกต่ำไม่ต่ำกว่าใครก็ต้องหันหน้ามาทางทิศเหนือ
ครับ ครับ
อยากหันไปทางทิศตะวันออกได้ไหม
หันมาเอ่อที่ดิน
สร้างบ้านสร้างบ้าน
สร้างบ้านหันไปทางทิศตะวันออกก็ได้ครับ
หันไหนก็ได้แต่กำลัง
ครับหันยังไงก็ได้
กำลังจะบอกว่า ในที่ดินเรามันหันหน้าออกมาถนนนี่คือทิศเหนือ
ครับผม
ส่วนสร้างบ้านก็แล้วแต่สบายสบาย
ใช่ครับ
เอฟ ซี ทุกคนเลาขวัญกาญจนบุรีนะไม่ไกลกรุงเทพบางคนเพิ่งถามเข้ามานะครับไปคุณบอสเดินไปเรื่อยๆอีกนี่
ครับครับผม
นี่แปลง C แปลง C กับแปลง D นี่ยังว่างอยู่
ครับ
อ่าว่างอยู่นี่นะฮะเหลืออยู่สองสามแปลงนี่ก็หมดแล้วนะครับแปลงนี้เป็นแปลงย่อมๆแปลงเล็กๆผมถามถามคุณบอสนิดนึง
ครับ ครับผม ครับ
ข้างหลังนะบ้านคนหรือเปล่า
ใช่ครับบ้านคนครับ
บ้านร้างป่ะ
ไม่ครับมีคนอยู่ครับ
มีคนอยู่
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่เปี่ยวสิ
ไม่เปี่ยวแน่นอนครับ
ที่อยู่นี่บ้านคนนี้ติดแปลงดีใช่ไหม
ใช่ครับผม
A นี่ติดถนนสองด้าน
ใช่ครับ
B จองไปแล้ว
ครับ
C ก็ดีเนี่ยยังอยู่
ครับ
แล้วใครอยากดึงได้หนึ่งไร่ก็เอาไปเลยหนึ่งแสนเก้าหมื่นคูณสองเพราะเราขายสองร้อยตารางวาแค่แสนเก้า
ครับ ครับผม
แล้วก็ติดเพื่อนบ้านด้วย
ครับ
วิ่งบนถนนได้ไหม เส้นนี้
วิ่งได้ครับ
เปี่ยวไหม
ไม่เปี่ยวครับเนี่ยมีรถสัญจรไปมาตลอดเลยครับระหว่างที่ไลฟ์อยู่
อ้าว หรือไม่ต้องอะไรหรอก
ครับ
เรามีที่ของเราเนี่ยนะคุณบอสนะ
ครับครับ
ไปเขาเรียกว่าปลูกต้นไม้นี่ก็ออกกำลังกายแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านี่แปลงซีนะบางคนบอกโอ้โหอยากหนีกรุงเทพจังเลยเบื่อจังเลยฝุ่นมันเยอะนะเบื่อจังเลยโควิดเบื่อจังเลยเนี่ยโอ้โหปัญหาแผ่นดงแผ่นดินไหวเนี่ยอยากมาใช้ชีวิตอย่างนี้
ครับ
ก็ได้เลย
ครับ
สบายสบายเลย
ครับ
มาวันไหนได้บ้างฮะ
มาได้ทุกวันเลยครับ
เวลาไหนดี
ก็จะเป็นช่วงกลางวันนะครับสายๆได้ครับจนถึงเย็น
เอ้ากลาง กลางคืนมาไม่ได้เหรอ
อ่ากลางคืนก็จะมืดไปนิดนึงอาจจะไม่เห็นความสวยงามของที่ครับอาจจะเห็น
เดี๋ยวจะเห็นกระสือแทนเห็นผีปอบแทน
ครับ ครับ
มีแม่ผีแถวนี้
ไม่น่าจะมีนะครับ
อ้าวชุมชนอยู่เยอะ
ครับ
มากลางวันเวลาไหนก็ได้โทรนัดล่วงหน้านานไหมครับ
ครับ ก็ขอความกรุณาโทรนัดล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งถึงสองวันครับ
สมมุติจะมาวันอาทิตย์
ครับ
วันเสาร์ก็โทรมา
ใช่ครับ
จะมาวันเสาร์
ครับ
วันศุกร์ก็โทรมา
ครับได้ครับ
มาตอนไหนก็ขอให้บอกเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
จับพิกัดอะไรนะบางคนอยากจะจับพิกัดว่าบ้านเขากับที่ของเราเนี่ยห่างกันกี่กิโลพิมพ์ว่าอะไรนะ
เอ่อพิมพ์จับพิกัดมาวัดหนองไก่เหลืองครับ
วัดหนองไก่เหลือง
ครับ
อำเภอเลาขวัญ
ครับผม
จังหวัดกาญจนบุรีเป็นที่ดินที่อยู่ติดกับอู่ทองสุพรรณบุรี
ครับผม ใช่ครับ
ไม่ไกลกรุงเทพมาก
ใช่ครับ
อยู่ได้จริง ถ้าอยู่คอนเทนต์คือซื้อแป๊บเดี๋ยวก็ต้องขายใช่ไหม
ครับ
หน้าร้อนร้อนไหมคุณบอส
หน้าร้อนก็ต้องร้อนอยู่แล้วครับ
ธรรมดา
ใช่ครับ
มันร้อนแบบตับระเบิดตับแลบเลยไหมหรือปกติ
ก็ปกตินะครับ
แต่มันโชคดีคืออากาศมันเปิดมันโปร่งมันมีภูเขาลำเนาไพรมันมีต้นไม้เยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมใครเข้ามาตอนนี้ก็ขอหัวใจให้คุณบอสสักคนละสามดวงหน่อยพิมพ์มาสักห้าดวงเลยกดรัวๆเลยสักคนละห้าดวงให้แกหน่อยละกันนะครับรัวๆให้แกหน่อยบรรยากาศสวยๆอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับอุ้ยนุ่นมีไปสนงมีเมสนีแล้วก็มีเพื่อนบ้านที่จอดรถกันเต็มเลยที่คุณบอสถามนิดนึง
ครับผม
แถวเนี้ย มีแมงวันไหม
แมงวันมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นที่เปิด
ไม่ ไม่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 เยอะมากใช่ไหม
ไม่เยอะครับไม่เยอะ
บางคนเขากลัว
ครับผม
มาอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรเลี้ยงบ้านชาวบ้านนะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเขากลัวแมงวัน
ครับ ครับ
เยอะไหมเนี่ย
ไม่เยอะหรอกครับ
ธรรมดา
ธรรมดาปกติ
แถวนี้มีมีฟาร์มไหม
ฟาร์มน่าจะอยู่ไกลมากอะครับแถวๆนี้
มีแต่ไกลมาก
ครับ
ไม่เกี่ยวกัน
ครับ
กลิ่นไม่มา
กลิ่นไม่มาแน่นอนครับไม่มีกลิ่น
อ้าวสบายใจสบายใจได้เลยท่านผู้ชมที่ดินที่สวยอย่างนี้ผมพูดซ้ำนะบางคนนี่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวหาว่าผมเพ้อเจ้อพูดซ้ำของแปลงคุณบอสเนี่ยคิดเป็นตารางวาเนี่ยเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทเป็นคุดแดงนะมีไฟฟ้าแรงสูงมีไฟฟ้าแรงต่ำมีประปาหมู่บ้านมีสายอินเทอร์เน็ตนี่เห็นไหมสัญญาณมือถือนี่เต็ม
ครับ
ห้าจี เลยแล้วก็มีเพื่อนบ้านของแกทุกแปลงเนี่ยเริ่มต้นแปลงละสองร้อยตารางวานะครับตารางวาละก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทคูณเข้าไปก็ สองร้อยตารางวาเนี่ยแกขายอยู่แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทออกค่าโอนให้ด้วยนะ
ใช่ครับ
จองอยู่เนี่ยแค่ สองหมื่น อ่า
เดี๋ยวระวังรถครับ
ทางหลังผมมีรถมาเดี๋ยวให้รถไปก่อนคุณบอสนี่ถนนนี้สาธารณะเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับเป็นสาธารณประโยชน์ครับ
อ่าเดี๋ยวให้รถไปก่อน เห็นไหมท่านผู้ชมวิ่งกันขวักไขว่เลยช่วงเช้าช่วงเย็นนี่ไม่เหงาแน่นอนเอ๊ะคุณบอสถามอีก ยายแม้นถามมา
ครับ
ปั่นจักรยานเนี่ยไปซื้อกับข้าวได้ไหม
ครับ ปั่นจักรยานไปซื้อกับข้าวได้ครับมีร้านตามสั่งอร่อยอยู่ในหมู่บ้านน้ำโจรตรงนี้ข้างๆกันนะครับ
ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลไม่ไกล
แสดงว่ามาอยู่ตรงนี้คนแก่ใช้ชีวิตได้
ได้ครับ
ลูกหลานเนี่ยซื้อกับข้าวใส่ตู้เย็นให้ได้เลย
ครับ ครับ
คุณบอสแถวนี้ถามหน่อย
ครับ
ชาวบ้านแถวเนี้ยถามตรงๆเลยนะ
ครับ
แล้วไม่ต้องไปบอกใครนะ
ครับ
น่ากลัวไหม
โอ้น่านิสัยน่ารักมากครับ
ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะ
ครับโดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ข้างๆแปลงหรือผู้ช่วยผู้ใหญ่ก็เป็นมิตรมากครับ
อ่ามิตร
ช่วยกันดูแลสอดส่อง
มิตรนิมิตอะไร กัลยาณมิตร
กัลยาณมิตรครับไม่ใช่มิจฉาชีพ
<laughs> มีมิตรไมตรีต่อกัน
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะสบายใจได้
ครับผม
คุณบอสไหนๆก็มาละไปดูในพื้นที่ดินกันจริงหน่อย
ครับผม
อ่ะเดินกันไปท่านผู้ชมนี่ใครชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยแล้วกันนะครับใครสวยฝากพิมพ์สวยมาหน่อยใครว่าคุ้มฝากพิมพ์คุ้มมาหน่อย หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทสองร้อยตารางวาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับแล้วไม่ต้องกลัวนะคุณบอสแล้วอย่างนี้มาดูแล้วเนี่ยไม่เอาว่าไหม
อ๋อไม่ไม่ว่าครับก็ก็ก็ถ้าชอบจริงๆก็วางจองกันครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรขอให้มาดูก่อนครับ
ด่าตามหลังไหม
ครับ
ด่าด่าตามหลังไหม
ไม่มีครับไม่มีตามหลังครับแล้วแต่ลูกค้าครับ
<laughs> ไม่มี อ่า
ครับผม
เรามืออาชีพพอ
ครับผม
ชอบก็ซื้อ
ครับ
ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
เพราะที่ดินเนี่ยบางคนเก็บเงินมาทั้งชีวิต
ครับ
เลือกที่เราสบายใจดีกว่า
ครับ
อ่าอย่าไปฝืนความรู้สึก
ครับ
แต่ถ้าชอบก็เนี่ยสองหมื่นเท่านั้น
ใช่ครับ
ผมถามนิดนึงมีการทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรที่ระบุชัดเวลาวางเงินไหม
มีครับ
ไม่ใช่ปากเปล่านะ
ไม่ใช่ปากเปล่าครับเราทำสัญ่ญามีมีสัญญาแน่นอนครับ
อา แสดงว่าท่านผู้ชมซื้อแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลแน่
ครับผม
เดี๋ยวผมขอมาส่องตรงนี้ไม่ใช่หรอกใจคุณบอสพามาดูข้างล่างให้ดูดินดูหญ้า
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็ส่องเพื่อนบ้านด้วยนี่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 เพื่อนบ้านมีจริงนะครับ คุณบอสลงมาละนี่ยายตาสาถามอีกแล้วเฮ้ยตาบอสเมื่อกี้จดเบอร์ไม่ทันเลยจะรีบไปในหนาเรื่องไหนสองคนเนี่ยขอเบอร์ช้าๆอีกสักรอบหนึ่งยกเลยคุณคุณบอสยกเลย
ครับผม
นี่ ที่ดิน
เอี่ยมสุขครับผม
เอี่ยมสุขเป็นชื่อเพจด้วยนะ
ครับ
อยู่เลาขวัญกาญจนบุรี
ครับ
เอ๊ะถ้าแปลงนี้ไม่ชอบคุณบอสมีที่อื่นอีกไหม
ตอนนี้เหลือแค่แปลงนี้แปลงเดียวครับที่อื่นขายหมดแล้วครับ
เกลี้ยงแล้ว
ครับเรียกแล้วครับ
ที่อื่นปิดโครงการหมดแล้ว
ครับผม
ถ้าอยากได้ไม่ชอบแปลงนี้ก็รอโครงการที่สิบสองเถอะ
ใช่ครับ
แต่เมมชื่อไว้ก่อนเมมไว้เลยเนี่ยบอสที่ดินราคาถูกเนี่ยเมมไม่เถอะ
ครับ ครับ
นึกไม่ออกก็เมมมาเบอร์แกเนี่ยนะเบอร์อะไรนะ
ครับผม ศูนย์แปดเก้าสองหกสองสองแปดสองสองครับ
ศูนย์ แปด เก้า สอง หก สอง สอง แปด สอง สอง
ครับผม
เป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์แต่ถ้าเบอร์บนติดต่อไม่ได้เนี่ยให้โทรมาเบอร์ล่าง
ใช่ครับ เบอร์ล่างครับผม
ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ ซึ่งแกถือเบอร์ที่สองอยู่ตอนนี้ใครโทรมาก็จะได้คุยกับแกตอนนี้เลยนะครับผมลงไลฟ์เสร็จผมลงคลิปเสร็จจะโทรคุยกับแกนัดไหนก็ได้เลยบอกได้เลยว่ามันมีแค่นี้หมดแล้วก็หมดเลยคุณบอสยืนอยู่เฉยก่อนไม่ไม่ต้องหันหน้ามานะฮะนี่ให้ดูบรรยากาศท่านผู้ชมให้แกเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ครับผม ครับผม
นักแสดงให้ผมก่อนเน่ดูบรรยากาศสวยๆเลยให้ดูรอบด้านเลยนะครับดูดิมันไม่ได้ต่ำกว่าถนนเลยดูสิเพื่อนบ้านก็รอบด้านเลยนะครับมองตรงนี้อาจจะไม่เยอะขับรถมาเถอะขับรถมาดูนะครับเพราะว่าบางทีชาวบ้านเนี่ยบ้านหลังคาเรือนเขาไม่ได้เกยกันเขาไม่ได้ติดกันนะครับขับรถมาจะเห็นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ก็อยู่ที่คนชอบเนาะนะครับ
ครับผม
อ่ะคุณบอสมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมอ่ะ
เออก็คือฝากติดตามเอ่อที่ดินของเราอะครับ ก็คือเป็น ชื่อเอี่ยมสุขแลนด์ครับผมก็คือใน Facebook search คำว่าเอี่ยมสุขแลนด์ก็จะขึ้นเลยอะครับผมครั่บผม
อาขึ้นเลยโทรมาก็ได้
โทรมาก็ได้ครับไลน์มาก็ได้ครับ
อ่า โอ้โหขอบคุณมากคุณบอสตอนนี้แอปสีดำนี่ถามมารัวๆเลยนะครับอยู่เลาขวัญกาญจนบุรีแปลงละสองร้อยตารางวาตารางวาละเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทคูณเป็นเงินปุ๊บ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 ออกมาทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทพร้อมโอนวางจองอยู่แค่
ครับผม
สองหมื่นเท่ากับว่าวันนี้ท่านมาวาง
ครับ
สองหมื่น ละวันไปโอนสิ้นเดือนนี้ก็จ่ายแค่แสนเจ็ด ถูกถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไม่กันดารอย่างที่ท่านคิด
ใช่ครับ ครับผม
อ่ะคุณบอสอย่างนี้วันนี้เราสองคนเนาะขอลาไปก่อนครึ่งชั่วโมงแล้วขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาชมเนี่ยมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญได้ที่ดินสวยๆวิวหุบเขาได้ที่ดินสวยๆที่มันคุ้มค่าเงินเงินทองเศรษฐกิจห่วยๆอย่างเงี้ยกว่าจะได้แต่ละบาทหายากใช้เงินให้คุ้มค่ามากที่สุดแล้วกันนะครับอย่าใช้เงินอย่าสุรุ่ยสุร่ายใช้เงินแบบมีสติแล้วกันแล้วสิ่งดีๆมันก็จะตามมาเองอย่าลืมนะเบอร์คุณบอสเบอร์อะไรนะ
ครับผม ศูนย์แปดเก้าสองหกสองสองแปดสองสองครับ
ไม่ต้องอะไรคุณบอสจะไปแล้วแคปเลยท่านผู้ชมแคปรอเลยผมไปแล้วเนี่ยในแคปหน้าจอเดี๋ยวนี้นะผมจะลงไลฟ์ละพอลงไลฟ์ปุ๊บโทรมาเลยแต่ถ้าจะคุยกับคุณบอสเนี่ยตอนนี้เลยนะโทรมาเบอร์ที่สองก่อนนะครับหรือถ้าเบอร์ที่สองไม่ชอบก็โทรมาเบอร์แรกอ่าได้ทั้งคู่เลยแคปยังท่านผู้ชม ใครแคปแล้วฝากพิมพ์หน่อยว่าแคปเรียบร้อยแล้วจะได้ไปเลยนะครับหรือเมมชื่อแกใส่โทรศัพท์ไว้เลยนะครับนี่ทั้งสองเบอร์นะครับกับโครงการที่ดินเอี่ยมสุขที่ดินขวสวยที่ดินคุ้มค่าอ่ะวันนี้ผมบอยสิทธิราชพร้อมด้วยคุณบอสขอกลับลาไปก่อนแล้วขอให้คุณบอสอย่าลืมนะ
ครับ
มีโครงการที่สิบสองนี่ เขาเรียกว่าทำมาให้ถูกใจท่านผู้ชมแล้วกัน
ครับผมขอบคุณ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับโครงการหน้านะครับโครงการนี้สองวันก็ปิดโครงการแล้วอ่ะขอบคุณมากคุณบอสครับ
ครับขอบคุณครับพี่บอยครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ๊ะโครงการที่สิบสองนี่มีคนรีวิวยัง
<laughs> ยังเลยครับ
<laughs> เหมือนจะมัดมือชกยังไงไม่รู้นะ
ครับ <laughs>
อ่ะขอบคุณมากครับสวัส
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ